ตั้งแต่เปิดปี 2025 มานี้ เราเห็นตลาดหุ้นอเมริกายังคงเดินหน้าทำระดับ new high ท่ามกลางความท้าทายหลายเรื่อง โดยเฉพาะหลังโดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี จนเกิดคำถามใหญ่ว่า แล้วทิศทางของสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างไร มาเจาะลึกพร้อมอัปเดตมุมมองจากคุณวีรยาจุลมน KAsset Investment Expert กันเลย ในปีที่ผ่านมา สหรัฐยังสามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง และยังไม่มีสัญญาณที่บ่งชี้ว่าจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย ทั้งภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจไม่มีภาระหนี้สินที่สูงเกินไป โดยเราเชื่อว่าการบริโภคและการลงทุนของภาคธุรกิจที่ยังคงมีโมเมนตัมการเติบโตดี จะช่วยหนุนให้เศรษฐกิจสหรัฐในปี 2025 ขยายตัวได้ตามระดับศักยภาพปกติ ตลาดหุ้นอเมริกาสามารถปิดปี 2024 บวกกว่า 25%ในดัชนี S&P 500 การเติบโตของปีที่แล้วสร้างความคาดหวังสูงขึ้นในปีนี้ โดยเฉพาะครึ่งปีแรกจากแนวโน้มทางเศรษฐกิจการเปลี่ยนแปลงนโยบาย และกลยุทธ์ของแต่ละธุรกิจเริ่มชัดเจนขึ้น ซึ่งอาจส่งผลไปถึงภาพรวมตลอดทั้งปีเลยทีเดียว ปัจจัยสำคัญของเศรษฐกิจสหรัฐที่ต้องจับตามองในครึ่งปีแรกมีดังนี้ 1. นโยบายการขึ้นภาษีนำเข้าของทรัมป์โดยจะเรียกเก็บจากประเทศต่างๆ และการตอบโต้กลับของแต่ละประเทศ ได้เพิ่มความไม่แน่นอนให้กับตลาดหุ้นทั่วโลก ซึ่งหากส่งผลให้เงินเฟ้อกลับไปปรับตัวขึ้น ก็จะกดดันการปรับลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางต่างๆ ทั่วโลก 2. นโยบายดอกเบี้ยของเฟดแม้ว่าเฟดจะส่งสัญญาณชะลอการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง แต่อัตราดอกเบี้ยนโยบายสหรัฐถือว่ายังอยู่ในช่วงขาลง ซึ่งนโยบายการเงินของเฟดต่อไปข้างหน้าจะขึ้นอยู่กับแนวโน้มเงินเฟ้อ การจ้างงาน และอัตราการเติบโตเศรษฐกิจเป็นหลักการจ้างงานที่แข็งแกร่ง จะทำให้เฟดรอดูสถานการณ์ก่อนจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย โดย KAsset คาดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยนโยบายเพียง 2 ครั้งในปีนี้ 3. กำไรบริษัทจดทะเบียนที่มีแนวโน้มเติบโตดี ไม่ได้จำกัดเฉพาะแต่กลุ่มเทคเท่านั้น บริษัทขนาดใหญ่ต่างมีการลงทุนขนาดใหญ่ในด้าน AI รวมถึงด้านการวิจัยและพัฒนา R&D ที่สะท้อนว่าบริษัทในกลุ่มเทคโนโลยี และบริษัทที่เกี่ยวข้องนี้จะยังคงมีบทบาทสำคัญในตลาดต่อไป อย่างไรก็ตาม เริ่มมีสัญญาณว่าการเติบโตของกำไรต่อหุ้นจะกระจายไปยังกลุ่มธุรกิจอื่นๆ และนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าบริษัทที่เหลือในดัชนีจะมีบทบาทมากขึ้นในปี 2025 แต่ภาพรวมก็ยังถือเป็นโอกาสสำคัญสำหรับนักลงทุนไทยที่จะมีกองทุนหุ้นสหรัฐสะสมไว้ในพอร์ต ทำไมการลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาถึงน่าสนใจ นั่นก็เพราะว่า 1. สหรัฐอเมริกามีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลก 2. มีเครื่องมือการลงทุนที่ครบครัน 3. มีหุ้นให้เลือกลงทุนหลากหลาย ครบทุกอุตสาหกรรม และ 4. มีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง เช่น NVIDIA ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากรายได้และยอดขาย โดยธุรกิจ Hyperscaler ซึ่งเป็นลูกค้าหลัก NVIDIA ยังมีความต้องการชิปสำหรับการพัฒนาและการเติบโตของ Generative AI เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง Microsoft นอกจากจะเป็นผู้ผลิตและพัฒนาซอฟต์แวร์รายใหญ่อย่าง Windows Microsoft Office ยังเป็นผู้ปฏิวัติวงการ AI โดย ChatGPT ServiceNow ผู้นำด้านซอฟต์แวร์สำหรับองค์กรที่ให้บริการแพลตฟอร์มแบบคลาวด์ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงการจัดการ Workflow และการบริหารจัดการต่างๆ ได้อย่างอัตโนมัติ อย่าลืมเลือก DCA เพื่อกระจายความเสี่ยง และสร้างพอร์ตเงินล้านที่เติบโตอย่างมั่นคงในวันข้างหน้ากันได้เลย Fund Perspective กับ KAsset